ซื้อเอามาเพิ่มอีกเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อแพแยงเอาข้างนี่ก่อนบ่ นี่บ่
ข้างนี้ไปพูดไปได้บ่
เออเออ แนวนั่นบ่ เอาเอาแนวใดก็ได้ไปสาสิเฮ็ดซอยกันนี่แหละ สิมาเฮ็ดซอยลาวบ่มีคนซอยได้ จับแนวใดเฮาจะจับซอยมา ล้อมให้มันล้อมซะเนาะบัดนี้เนาะแล้วก็ อืมผักบัวนั่นเฮ็ดแล้วบ่น่ะ เด้อพุ่นก็เอามาให้เด้อพุ่นพุ่นขี้แบ้ให้งามเนาะ พึ่งมึงโดนน่ะ เด้อ
นี่เงิน
นี่เลยนี่นี่ ห้องสุดมันนี่ เออ พอดีเหลือข้างนั่นเนาะ โอ้เพอตัวพอดีเลยนะลุงพงษ์ หมอเจาะเลยเออโอเคแล้วโอเคแล้ว นี่พอดีเลยพี่น้องเหลือข้างนั่นครับ กระปูแปดผู้ใด ลงทุนหลายเติบได้เห็ดชูหัวเห็ดสวนนี่กันเนาะ บ่แม่นของง่ายได้ อ่ะ อ่ะ นี่แหละนี่แหละนี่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 เอา นี่แหละนี่ เอาจะพาจะพาจะพา อันเด้ นี่แหละ ง้อมพี่น้องเลย เอาเอาไป เห็ดของหวานมากก็เลยลืมลืมเลยเห็นนางทองแล้วมาเอาของหวานอยู่ เออเดี๋ยวเอาขางนั่นมาอ้อมขางนี่อีก ได้อยู่ดอก พี่มันคาได้นี่ มันขาดได้นี่ เด้ เออ เออเด้ได้เลยนะ มียังกันเนี่ย
ปูหากทำแล้ว
อืม ตอกเลยหลดแล้ว มันจะเกี่ยวกับลม
โอ้คนนั้นเลย
ฮะ
ได้ที่กัน
ได้อยู่ดอก อันเด้ เพื่อสิแล้วก็บ่แม่นของง่ายเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดสวนก็ได้ นี่นะให้นางทองเราปัดกวดกวดแล้วเผาจูดจูดเอาขี้แบ่มาโห้ยพูดได้มาสะอยู่เนาะลุงพงนี่ ออกแล้วไก่มาสะของเราแล้วนี่ เราปลูกผักบัวก่อน ผักบัวเลยตัวนี้ เราปลูกไว้
เสียบไว้ก่อน
ให้ครึ่งให้อยู่บ่นี่ จะหน่อยนางทองเราขึ้นเอาของหวานลืมของหวานพี่น้องเอ้ยเฮ็ดของหวานไว้ให้ลุงพงแล้วลืม เนาะ
เออ
ผู้แปดในใครแน่เนาะ
เออ
เอออันนี้โอเค อ่าน แนบไว้เลยพี่น้องเอ้ย ไก่ก็เข้าบ่ได้ หยังก็ เข้าบ่ได้บัดนี้ ปูแปดแล้วมันยาวแน่ ยากเพื่อสิอันเฮ็ดสวนแล้วเนาะลุงพง
เออ
เพื่อสิแล้วเฮ็ดหยังกับพี่น้องเอ้ยชีวิตคนมันแนวนี้ได้เพื่อสิได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่แม่นของง่ายเนาะพี่น้อง นี่มันแจ้งก่อน อ่ะลุงพงเราตอกก่อน อืมเฮ็ดนี่ซื่อๆใครอยู่บ่นักดอกพี่น้องมีแต่ตอกตอกแล้วล่ะ คอยดึงซอยเราเนี่ย อืม สี่โมงห้าโมงแล้วได้พี่น้อง แดด ร่วมอ่อน เฮ็ดเวลานี่แหละมันจังบ่เมื่อยเนาะลุงพงเนาะ เด้ ได้แล้วแหละ อืม อืม แนบพื้นมันไว้ ให้ไก่ให้กาเขา คอยเฮ็ดไปนี่แหละลุงพงเอ้ย มีผู้ช่วยสู้ให้มันดีแล้ว เพิ่นอีต้นสงสารน่ะ ช่วย ให้เราสางเราสาเราเฮ็ดเราแปลงเอา ผักกะปลูกกินหมักเพชรหมักพายหมักเล่น ปลูกไว้กินเองบ่มีจังเด็ดขึ้นไปขาย แลกยาสูบแลกกาแฟกาแฟ เนาะลุงพงเนาะ ผักบัวหัวหอม ห้าพันสิบพัน เป็ดเราเป็นฝูงอยู่เฮ้ย เชื่อเชื่ออ้าวแหบกินผักแล้ว หัน เขาไล่ให้เราก่อน ไปไปเป็นฝูงอยู่พูกำลังไง สองสี่หกแปดเก้าหนึ่งตัวป้านางทองจะมาดนอะไรเนาะ เอานางทองเอาใส่พุ่นขี้แบะเด้อเอาเอาพุ่นขี้แบะมากระสอบหนึ่ง ค่อยๆโลย ขี้พุ่นเออ โอ้ยใส่ละลายแล้วนะมันบ่ โอ้ยลงบกำกันเลยนะทอง พุ่นขี้แบะพี่น้อง เอาเอามาให้เรากระสอบหนึ่งเลยพุ่นขี้แบะ อืมมันจะงาม หดน้ำมันเด้อบัดนี้โอ้ยตำๆแน่ขี้พุ่นมันจะบ่ปิว อืมพุ่นน้ำในแจพุ่น เออโอเคพอแล้ว พอแล้วนี่กะ
หัวสิงไข่บ่ใส่บ่เห
ใส่ใส่ใส่เออ เราใส่หัวชิงไข่น้ำ ถังดำเอามาให้เราเลยทองเด้อถัง ไม่ต้องทิมออกรถ เก็บทิมออกรถใบตองนะ นานผักบัวก็ได้นานหนึ่ง เรายังบ่ทัน แนบคักเราเลยบ่กล้าบานบัดนี้เราแนบเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะแอมข้างนั้น อีกมัน นี่อีก พ่อบ่น่ะโอ้ยตายแล้วเนาะ สุดผู้ ได้บ่พอแล้วบ่
รถที่พอเอาคนดี
เอาขึ้นเทิงตีแหละ
อันนี้ก็สิรุดแล้ว บ่ต้องสด
เออไปตอกส้นผู้ก่อน คุณไปตอกส้นส้นให้มันดีๆก่อน แนบคือโลด พอดีหอบสวนบัดเนี่ย เรียบร้อย อ้อม เพื่อสิเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้อง บ่ให้หมูเห็ดเป็ดไก่เขาไปสะผักสะมี
ได้โจ้
อืมแต่เราเห็นได้ไร บ่ตอก ทางเทิงนะ เออ ทางเทิงอีก
อ่า นี่เหรอ
ออกอีกทางเทิงนะดอกหนึ่งนะญาติเขางัด
ไม่มาเนี่ยลมพัดพัด
มาจับนี่ให้เราก่อนท้อง
รถปูก็ โต๊ะทางลงที่ก่อนนะ เอาแง่มันครบ
มันสิเข้าบ่ล่ะนะ สุดมันพูนะบ่ตอกจนสุดมันก่อนนั่น ให้เราเองหน่อย เออดึงลงมา
โอ้โห
ได้อยู่ดอก เอาถังดำๆเอาน้ำสูบเข้าไปเนาะลุงพงเนาะ อืม ไม่มาแนบเด้อทางหน้ากันเด้อ
คัดไปให้
เออเอาเลื่อยนั่นมาจวดจวดรถ
แค่ไฟทอง
ไม่ยังอยู่ในหันนะ
ห่อที่กั้ม
เออ
ไม่ใช่เอาต้องไปไม่คน
ไม่บ่ละมันถึงกับไม่บ่ละ
โอ้โอ้โอ้
เลื่อยออกเออได้อยู่ออกไม่ทอง
มันจะตกเลย
เขาเขา เอารถหลุมผู้แยงไงทอง
เอาแยงลงหลุมก่อนทอง ทางเทิงเด้อห่างอะไรอยู่ในนี่ป้าลุงพงไปบ่ได้ดอกนี่
ใช่
นี่แหละนี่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 รุดเลยนี่
แล้วนี่ยังเอาไม้ใส่หลังเนาะ
เอาไม้ใส่เด้อ ตอกตอกโลดตอกโลดมาเนี่ย
นี่ก็ยากมันดอก
อืม ไม่แนบไม่แนบ เออ
ยังทำหลังเนาะ
ไม่บ่บ่ได้อึดนะนี่เด้พันใส่แล้วก็แนบแนบเอาหลดเนาะ
บัวไทยว่าออมหัวกับออมนี่ออมเสียง
อ้อมเขตเฮือนนี่ก็อ้อมก็เป็นตายูแหละเนาะ
ก็ต้องออมกว้างดอกออม
มันก็บ่ย่านแต่เขามีหัวเขามีแขนจักไผมาไฟไปเข่ายังก็ได้
เข้าไปใส่กระง่ายนำ
เออใส่กระแจหัวไว้แล้วแล้วเนาะ อ้อมหัวลุงพงไปขุดน้อยๆแน่คือเนี่ยนะ อ้อมแล้วไปตาอยู่ได้ลุงพงพี่สางเป็นยังกระย่านได้เฮาก็เขามีหัวเขตแดนเฮาเด้ เอาจะตอกอีกแน่ทั้งเทิงหัน
เพราะตอกในตัวนี้นี่ ตอกเทิงนี่
เพื่อสิเป็นสวนผักก็บ่ได้แม่นของง่ายเด้อพี่น้อง บ่ได้แล้วง่ายๆนี่ อ้อมแล้วแล้วก็คือว่าสำเร็จง่าย
บอกพอทั้งคุณไปแตะเปลี่ยนเอาใหม่เลยตัดแน่
เออให้เราเฮ็ดเองดอกให้เราค่อยๆเห็นแนบไปแนบไป เด้อลุงพงเด้อแถวนี่เด้อบ่ผ่านได้นี่เด้อ
เดี๋ยวนี้หลังดอกหักเห็นหลุมก่อน
เออแนบเด้อแนบเด้อ
เห็นตัวหลุมก่อน
คือต้องหัวพยานแหละพ่อ
ได้
แล้วตอนนี้เขาบอกเขา พอแล้ว
อืม เด้
พอทางการบริเขาใหม่นั่น
โอ้ยบ่ได้เรื่องลุงพง
ทางการ
รีบหาเจ้าเฮ็ดใหม่
มองโพดมองโพดเนื้อห่างมือ
มองโพนนี่
มาดึงตัวนี้มัน
ตอกมันนี่นะเฮ็ดคือว่าวางไว้แล้วล่ะโอ้ย มันก็หลุดเลย
มันเพราะตัวนี้
เออ
ไม่มันมา
ไม่มันน้อยเกิน ไปครึ่งแล้วเนี่ยท้อง ไม่มันออกฟ้าแล้วนะ ห่านโอ้ยล่มหมดแล้วโอ้ยตายแล้วเนาะ
ยามันไม่น้อยมันมัดเอา
เออ
เอามัดเอา
บ ตะปูหกอันนี้ตอกเอาก็ได้
นะเอาเป๊ะเส้น
แป๊ะจังได้อันนี้มันยังเอียงอยู่นี่นี่ก็ มาครึ่งด้วยห้อง ตอนนี้โอ้ย มันเอียงอยู่มันก็บ่ได้เรื่องแล้ว
อันนี้เราก็บริจาค
เออ เอาไม้มาวางไว้ละล่านี่โอ้ย เล็กลวดด้วยซะ
หมดเลย
หมดแล้ว
เพราะจะบริจาคบทุกอันเลยไม่จ้ะนะคะ
เออเราวางไว้ละล่าได้นะโอ้ยตายเลย
ปากกับผักรักย่า
จะปูหกก็ได้ต่อ
เออเออเออ
จับจับ
นี่ต่อกันเลยก่อน
นานล่มเลยเด้ อาโอ้ยเราเห็ดพอแล้ว ครึ่งให้เราท้องครึ่งให้เราทั้งเทิงผู้นะ
ทางหลุมก็ได้ ทางหลุมมันต่อ
ไม่ตายอะนะฮะทั้งลุ่มน้ำ ออกอันเดเอออันเด
อ่า
อาปูหกอัน ตอกโลดอู้ลุงพงนี่
พอต่อก็อยู่เทิงอันนี้ค่ะ
เออ อยู่เทิงพุ่น ตอกทั้งเทิงพุ่นก็ได้ มันก็เอียงไว้แล้วล่ะมันก็ล่มบนเหลวน่ะเนาะ
คนสู้หนึ่งกระโหลกนะ
เออ นั่น ต้องวางไว้ซื่อๆ เออมันก็ตั้งแน่นตั้งหนาบ่ตอกมันก็สิแน่นบ่ ตายแล้วเป็นนั่นน่ะ มันแตกนะ
ทีนี้โอ้
เออตอกตอกอันนะฮะ
มันจะไปต่อไง
ตอกเบิดทุเล่มรถ
จะออก
ซื้อเอามาอีกนะ ขปูนะเอาอย่าเอาออกไม่ทอง เออเอาขึ้นเดี๋ยวนั่นไหม
จับตัวนี้ก่อน
ครึ่งเท่านั้นก่อนทอง ครึ่งให้เราก่อน เอาลักมาวางไว้ละละว่ามันจะได้บ่ ครึ่งดีทอง
เมื่อทุกอันเลยเราอันแซมเลย
เออให้เราตอกหมดนั่นแหละ
ตั้งเลยละ
เอออย่างละเล่มอย่างละเล่มพอดีงาม ไม่ติ้วนะเก่าเลยนี่นี่ อืมไปแซมใส่ซื่อ โอ้นอนลุงพงเนาะ
พุทธหักยา
บ่
พากับตัดลักใส่
เออเราหากันไปตัดลักใส่ซะ เออลักนั่นอีก เออมันจังอยู่ลุงพงเอ้ยคันซ้ำมันจะอยู่บ่หัวแค่แก้วนะ ให้มันแน่นมันหนา
เอายาแล้วก็
มัดสามสี่ลักอะไรเรียนอยู่
ได้แบบนี้
ออกไม่ทอง เพื่อสิแล้วสวนพี่น้องเอ้ย ถึง นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่พออีกแค่น้อยหนึ่งอีกแล้วนี่บ่พออีกแล้วนี่ วางนี่วางนี่ให้เราหาสังกะสีขาดเอา มันแนบใส่เอาจามัน นี่หันได้แล้วนี่ เรียบร้อย งานสำเร็จเรียบร้อย เบี้ยพักเบี้ยมีเขาก็ซื้อเอามาให้เราเมื่อทุกอันพันแนวเลยให้เราเสริมแต่นี่นี่นี่เอาไม้มาเสริมเด้อลุงพงเด้อ เด้ออยู่ในโพนนี่เด้อลุงพง บ่ได้ได้นี่มันรุดได้นี่อยู่แถวนี่คอยเสริมเอาเด้อ เราคอยเสริมเอานี่มีหัวมีแขกคือว่าโอ้ ผีกะย่านได้พี่น้องไอ้คันเขามีหัวมีหยัง ไปตาอยู่ลื่นเฮือนเราอีกเฮือนเรานะไฟเขามากะ เข้าได้โลดคันเราเห็ดหัวนี่คนสิเข้าเฮือนเฮาได้ก็อยากยากเติบ โอ้ลุงพงเนี่ยเราอยู่แบบ เราเห็ดมีหัวมีแคให้ลูกอยู่นะลูกก็อยากอยู่น้ำอยู่นี่ ลูกก็อยากอยู่น้ำ บ่ย่านเด้ ลูกก็อยากอยู่น้ำลูกเต้าเราคอกะ คันมันมีหัวมีแคนะ เห็ดหัวนี่ก็เจนว่าแล้วคลิปหนึ่งพี่น้อง เอา ประตูทางเขากะ งานสำเร็จเลยเด้อพี่น้องเห็ดหัวเห็ดสวนเราก็ เหลือแต่ว่าเครื่องปลูกของฝังเขาเขาซื้อให้เราเรียบร้อยหมดเลยให้เราจัดการเอง พุ่นขี้แบะแม่น้อยเอามาให้ หนึ่งกระสอบเด้อ อืม พุ่นขี้แบะเนี่ยแม่น้อยไปซื้อมา อืมพุ่น พุ่นขี้แบะเด้อพี่น้อง กระสอบหนึ่งสำเราสิใส่อันนี้ อ๋ออ้างว่างอะไรเนาะอยู่นี่ อ้อมมือที่สองพี่น้องเลยจังแล้ว เรียบร้อยบัดนี้ เพื่อสิแล้วนี่มันของง่ายนะพี่น้องเอ้ย ยากเติบแต่เห็ดหัวเห็ดแคกะ นี่กันนี่คือกันเราเห็ดนี่รุดนะ ออกทางนี้นี่ สุดหดนั่น เดี๋ยวให้เราสิซ่อมแซมเอาอีกเด้อเราสิคอยแนบแนบใหม่แนบยังใจ เอาลาไปก็ด้วยคลิปนี้พี่น้องนะพบกันคลิปใหม่เด้อจ้าพี่น้องทุกคน